เพื่อนๆทราบไหมครับว่าอายุความเนี่ยเริ่มนับเมื่อไหร่นะครับและอายุความ หยุดลงได้หรือไม่ เริ่มนับใหม่ได้หรือไม่ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบนะครับติดตามคลิปนี้นะครับมีคำตอบ สวัสดีครับผมมาพบกับทนายต้อ Channel นะครับผมวันนี้เช้าวันจันทร์ ที่31พฤษภาคม2564นะครับ วันนี้ผมมาทำคดีที่ศาลจังหวัดอุดรธานีนะครับ 8 โมงกว่าแล้วตอนนี้นะครับนัดศาล9 โมง จอดรถระหว่างจอดรถก็เลยมีสิ่งที่อยากมาเล่าให้ฟังนะครับมาพูดให้ฟัง ในส่วนของเรื่องอายุความนะครับ เพื่อ ให้คำอธิบายที่กระชับมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่ลงคลิปเรื่องอายุความไปแล้วเนี่ยตัวของ ประชาชนที่มีคดีความเนี่ยได้โทรมาสอบถามแล้วบางท่านเนี่ยมีความเข้าใจผิดเรื่องอายุความเนี่ยเยอะมากนะครับจึงอยากที่จะมาอธิบายในประเด็นเรื่องของการเริ่มนับอายุความนะครับแล้วก็เรื่องของอายุความที่มันหยุดลงแล้วก็เริ่มนับใหม่นะครับมีกรณีไหนบ้าง นะครับสำหรับทุกคนเนี่ยนะครับ ก็คงที่จะ ไปศึกษาข้อมูลดู Google ดู YouTube กันมา เยอะนะครับสำหรับคนที่มีคดีความคนที่ถูกฟ้องร้องหรือคนที่ถูกโนติสให้กับ เจ้าตัว โดยทนายความหรือโดยสำนักงานกฎหมายนะครับเพื่อให้ชำระหนี้ แล้วบางคนเนี่ยมองว่าคดีตัวเองนี่ขาดอายุความนะครับบางคนไป search ดูข้อมูลตาม Google นะครับว่าไอ้บัตรเครดิตของเรามีอายุความ2ปีนะครับบัตรกดเงินสดที่ชำระเงินต้นคืนเป็นงวดๆมีอายุความ5ปีหรือแม้กระทั่งสัญญาเงินกู้ทั่วๆไปเนี่ยมีอายุความ10ปีนะครับหรือละเมิด มีอายุความ1ปีนะครับทุกคน พอรู้ว่าคดีตัวเองเป็นเรื่องอะไรเนี่ยไปหาข้อมูลตรงนี้มามันได้เรื่องของตัวเลขเรื่องอายุความว่าอายุความเท่าไหร่แต่คราวนี้ทุกคน รู้ไหมครับว่าอายุความของทุกคนเนี่ยเริ่มนับเมื่อไหร่ นะครับทุกคนต้องทราบก่อนนะครับว่า อายุความเนี่ยกฎหมายกำหนดวันเริ่มของมันไว้นะครับวันที่เริ่มนับอายุความก็คือ วันที่บังคับสิทธิเรียกร้องดังกล่าวได้ นะครับความหมายตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังงงในส่วนของชาวบ้านนะว่าวันที่เริ่มบังคับสิทธิเรียกร้องได้คือเมื่อใดนะฮะ ผมอยากให้เรามองอย่างนี้ครับว่า สมมติว่าลองจินตนาการตามนะครับสมมติว่าเราไปทำสัญญาเงินกู้ฉบับหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วในตัวของสัญญาเงินกู้เนี่ย ไม่ได้ระบุวันใช้เงิน เขียนแค่ว่ายืมเงินกันวันไหนจะคืนเท่าไหร่แต่ ไม่ได้ระบุว่าจะคืนตอนไหน นะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่าหนี้ไม่มีกำหนด ระยะเวลาในการชำระหนี้นะครับกฎหมายให้ถือว่า สามารถที่จะบังคับได้ทันทีเลยดังนั้นเนี่ยอายุความก็เริ่มนับตั้งแต่วันที่ทำสัญญาเงินกู้เลยนะครับ แต่ว่าคราวนี้แล้วถ้าหนี้มีกำหนดล่ะครับ สัญญาเงินกู้บางฉบับที่โทรมาปรึกษาผมนะ บางฉบับเนี่ยนะครับโทษตัว นะครับ บางฉบับเนี่ยนะครับ 1 เดือนใช้เงินนะครับ สูงสุดที่เคยเห็นที่เอามาปรึกษาผมก็คือ6 ปีถึงใช้เงิน ทำสัญญาเงินกู้ ปี50นะครับปี50แต่ว่ามีกำหนดระยะเวลาในการชำระเงินเนี่ย6 ปี ถึงจะจ่ายเงิน นะครับเอามาปรึกษาผมปีนี้เลยปี64พอตัวของเจ้าหนี้เนี่ยเอาสัญญาเงินกู้ไปทวงถามกับลูกหนี้ ว่าขอเรียกเงินคืน ตัวลูกหนี้เนี่ยก็บอกว่า นี่มันขาดอายุความแล้วมันเกิน10 ปีแล้วตั้งแต่ปี50ตอนนี้ปี64 14 ปีมาแล้วมันขาดอายุความแล้วเขาเลยไม่จ่ายเงิน เอามาปรึกษาผมว่ามันขาดอายุความจริงไหมนะครับพอผมดูสัญญาแล้วผมก็เห็นว่าเอ๊ะสัญญามันมีกำหนดว่าให้ใช้เงินคืนภายใน6 ปีถึงให้ใช้เงินคืนดังนั้นเนี่ย อายุความนะครับ ต้องนับเมื่อตั้งแต่พ้นกำหนด6 ปีไปแล้ว นั่นหมายความว่าเคสดังกล่าวเนี่ยทำสัญญากู้ปี50นะครับบอกว่าระยะเวลาในการยืมมี6 ปีดังนั้นเนี่ยพ้น6 ปีไปแล้วคุณถึงมีสิทธิ์ที่จะยืมเงินได้ไอ้ที่ จะไปทวงเงินได้ นั่นแหละคือวันที่เริ่มนับอายุความ ดังนั้นเนี่ยอายุความต้องนับตั้งแต่ปี56ปี56ย้อนมาถึงปี64ปีเนี้ยนะครับมันก็ยังไม่ถึง10 ปี มันก็อยู่ที่ประมาณ8 ปีดังนั้นเนี่ยมันก็ยังที่จะสามารถที่จะฟ้องร้องเพื่อเรียกร้องเงินตามสัญญาเงินกู้ดังกล่าวได้ไม่ขาดอายุความ นี่คือสิ่งที่ ชาวบ้าน บางท่านเขาไม่ทราบก็ต้องมาอธิบายให้ฟังว่าอายุความเนี่ยไม่ได้เริ่มนับตั้งแต่วันทำสัญญาเสมอไปนะครับถ้าข้อกำหนดในสัญญาบอกว่า เงินกู้เงินปีหนึ่งกู้เงิน2 ปีกู้เงิน3 ปีนะครับอายุความเนี่ยจะเริ่มนับก็ต่อเมื่อพ้นระยะเวลาในการกู้ไปแล้วนะครับ คือวันที่ท่านทวงเงินได้เมื่อไหร่นั่นแหละคือวันที่เริ่มนับอายุความนี่คือ พูดแบบชาวบ้านเนาะ ต่อมาคือสิ่งที่ผม อยากให้ทุกคนรู้นะอยากให้ทุกคนรู้ก็คือเรื่องของอายุความสะดุดหยุดลง นะครับ อายุความเนี่ยนะครับเมื่อมันเริ่มนับได้มันก็มีการหยุดได้ นะครับสมมุติ ง่ายๆ กรณีที่สัญญาเงินกู้ไม่มีกำหนดชำระหนี้นะครับ อายุความเริ่มนับตั้งแต่วันที่ทำสัญญาเงินกู้กัน นะครับ ต่อมาสมมติกู้กันปี 50แล้วกัน1 มกราคม 50นะ1 มกราคม 50อายุความเนี่ยจะหมดวันที่2 มกราคม 64คือวันสุดท้ายที่เรียกร้องเงินได้ก็คือวันที่1 มกราคม 660อายุความหมด อายุความหมด2 มกราคม 62 60 โทษทีเช้าเช้าพูดผิดพูดถูก เอาไว้ว่าให้รู้กันว่าอายุความเนี่ยมันมีอยู่10 ปีนะกู้ปี50หมดปี60นะครับแต่คำว่าอายุความสะดุดหยุดลงเนี่ย คืออะไรนะฮะคือกรณีที่ลูกหนี้นะฮะ ไปใช้หนี้ ไปใช้เงินต้นไม่ว่าจะเป็นเงินต้นไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยนะครับหรือลูกหนี้เนี่ยไปทำหนังสือรับสภาพหนี้กันใหม่ทำเป็นเอกสารยอมรับเลยว่าข้าพเจ้าเนี่ยนายนี้นายนี้เนี่ยกู้เงินอันนี้จริงจึงขอออกเอกสารรับสภาพหนี้ไว้เป็นหลักฐาน นะครับหรือ อยู่ดีๆเนี่ย ใกล้จะขาดอายุความแล้วเนี่ยไปหาหลักประกันมาให้ทำเอกสารว่าเนี่ยเป็นหลักประกันหรือก็ทำโดยประการใดที่จะทำให้ปรากฏโดยแน่ชัดนะฮะว่าเป็นการรับสภาพหนี้ตรงนี้ไป นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้อายุความ สะดุดหยุดลงได้นะครับผมขออนุญาตยกแค่ประเด็นในส่วนของที่มันน่าจะเกิดขึ้นกับชาวบ้านเนาะส่วนประเด็นเรื่องของการมอบข้อพิพาทอนุญาโตตุลาการการฟ้องคดีนะฮะหรือการกระทำการอื่นใดมีผลอย่างไรกับการฟ้องคดีไอ้ตรงเนี้ย ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับพูดถึงแค่ว่าชาวบ้านเนี่ยนะฮะจะหมดอายุความแล้วเนี่ยเจ้าหนี้ไปทวงลูกหนี้ควักตังค์ให้โดยมีหลักฐานในการควักตังค์มีถ่ายวิดีโอไว้หรือถ่ายรูปไว้หรือมีพยานมารู้เห็นว่ามีการจ่ายเงินหนี้ตามดังกล่าวตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพฤติการที่ทำให้อายุความสะดุดหยุดลงนะครับมันปรากฏอยู่ที่มาตรา 193/14/14 นะครับ ซึ่งเมื่ออายุความ สะดุดหยุดลงแล้วเนี่ย ต้องบังคับตามมาตรา 193/15 ก็คือนะครับอายุความที่ผ่านมาแล้วเนี่ยสมมติผ่านมา9ปีแล้วเงินกู้นะผ่านมา9ปีแล้วเนี่ย เขาไม่ให้เริ่มนับเขาไม่ให้นับรวมเข้ามาด้วยนะเขาให้เริ่มนับอายุความ10ปีใหม่ในวันที่จ่ายเงิน นะฮะดังนั้นเนี่ยสมมติยืมปี50นะฮะมาชำระหนี้บางส่วนหรือชำระต้นบางส่วนไม่ว่าจะเป็นต้นหรือดอกเบี้ยนะฮะหรือให้การรับสภาพหนี้เป็นหนังสือรับรองกับเจ้าหนี้ไว้เนี่ยปี59สมมุตินะปี59อายุความเนี่ย มันต้องเริ่มนับใหม่ตั้งแต่ปี59นะครับดังนั้นอายุความมันจะหมดอีกครั้งหนึ่งก็คือปี69นะฮะเห็นไหมครับว่าไม่ใช่10ปีละ ทำสัญญาปี60ทำสัญญาปี50อายุความหมดปี69ได้ถ้าท่านทำการรับสภาพหนี้หรือการชำระหนี้บางส่วนไม่ว่าจะเป็นเงินต้นหรือดอกเบี้ยในปี59นะครับอายุความมันก็เริ่มนับใหม่ได้เป็นอีก10ปีได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับฝากไว้เรื่องของอายุความนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะทุกท่านเนี่ยเวลาถูกฟ้องคดีนะฮะถูกฟ้องคดีหรือจะฟ้องคดีเขาแต่คิดว่าคดีตัวเองขาดอายุความก็มาปรึกษาทนายความได้นะครับต่อมาทุกท่านถ้าถูกฟ้องมาแล้วมองว่าคดีตัวเองขาดอายุความ นะครับท่านก็ต้องไปหาทนายความเพื่อมา ยื่นคำให้การต่อสู้คดี แล้วเอาให้เกิดเป็นประเด็นให้กับตัวของทางผู้พิพากษาที่จะได้พิจารณาว่าคดีดังกล่าวนี้ขาดอายุความจริงหรือไม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องกฎหมายนะครับ เรื่องกฎหมายเรื่องคดีความก็โทรมาปรึกษาผมหรือให้ผม ให้บริการทางด้านกฎหมายได้นะครับลองโทรมาพูดคุยกัน สำหรับทิ้งท้ายของคลิปนี้นะครับ ผมก็ อยากให้ทุกคนนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ ผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทนายต้อ Channel นะครับ ได้ผลิตคลิปวิดีโอดีๆอย่างเงี้ย ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ